สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายวรรณ ชาแนลนะคะ ยายวรรณสิพามาห้อยดอกไม้ค่ะมื้อนี้ห้อยดอกไม้นะคะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปห้อยดอกไม้มาโดนแล้วนะคะ ห้อยดอกไม้มื้อนี้ มื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้วันพระ วันพระน้อย
มื้อนี้ศีลน้อย
ศีลน้อยนะคะ
วันโกน
ช่วงนี้ดอกมะลิก็บ่ค่อยมีนะคะเลยใส่ดอกพุดนะคะนี่เดี๋ยว ยายวรรณสิเปิดให้เบิ่ง ดอกพุดนี่เฮาก็นอกคือกัน นี่ค่ะ นี่ดอกพุด นอกใส่น้ำแข็งแล้วก็ลงถังแช่ ไว้คือกันค่ะ เพื่อให้มันสด แล้วก็บ่ดำนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง วิธีห้อยดอกพุด อันนี้ห้อยแบบใดยาย ห้อยเป็น
มาลัยมือ
ขาเดียวบ่หรือขามาลัยมือบ่ นี่เพิ่นสิห้อยเป็นมาลัยมือนะคะ มาลัยมือ มาลัยมือก็สิเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ให้เบิ่งข้างนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยว ให้เบิ่งใหม่ ไป นี่บ่ เราบ่ไปใส่
ก็สิอยู่ในเฮือนจ้ะ
อันนี้อันดอกพุด วิธีห้อยดอกพุดกับห้อยดอกมะลิก็ห้อยคือกันนั่นแหละค่ะ แต่เพียงแค่ดอกพุดมันขายาว เวลาห้อยเสร็จเราก็สิมาตัดขามันแบบนี้นะคะ เพื่อความ สวยงามค่ะ ได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้บ่แม่นมาลัยมือนะคะ นี่เป็น มาลัยพวงสองขา
ลืมใส่อันนั้นมันหั่น
สิพากันไปเที่ยวไสยาย
โอ้ เด็กๆมันอยากไปเที่ยวน้ำตก เลยว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปจักบาทก่อน
น้ำตกไส
จากอันว่าอยู่บวกทางบัวขาวเลย
โอ้หนาวปานนี้
นั่นไปบ่คน
อันนี้คือคนห้อยคล่องแล้วนะคะเพิ่นก็เลยห้อยเร็วจักหน่อย
น้ำตกอีหยังน้ำตก
ยายวันมาถ่ายคลิปเพิ่นห้อยนะคะยายวันบ่ได้ห้อยเองนะคะมื้อนี้
คลอง
เห็นบ่คะการร้อยมาลัยนี่บ่ได้ห้อยยากนะคะ ผู้ชายก็ห้อยได้ ผู้เฒ่าก็ห้อยได้ค่ะ เห็นบ่คะ เป็นงาน อาชีพงาน บ่หนักนะคะ แค่มันเฮานั่งโดนก็สิปวดขาปวด อันนี้ไป ยายวันห้อย เบิ่งเพิ่นห้อยนะคะ เพิ่นห้อยเร็ว บางคนก็อาจจะเริ่มจากใส่ริบบิ้นก่อน แล้วแต่ความถนัด เฮาใส่ห้อยอุบะก่อนก็ได้ค่ะ เพิ่นห้อยไว้ ประมาณ 10 นาทียังได้พวง ของเพิ่นห้อยพวงหนึ่งบ่ถึงนาทีนะคะ นาทีหนึ่งเพิ่นได้ตั้งหลายพวง เบิ่งจากที่คลิปนี้ก็ได้ค่ะ
อัน ประกัน ขนาดมันถ่ายคลิปเนาะ มันกินเนาะ มันกิน มันมากินเป็นตาแซ่บแท้
ผู้ใดล่ะยาย ชำนาญบ่
บักผู้บ่าวอันนี้ก็
คนร้อยเอ็ดบ่ เออ ชำนาญบ่ อันนั้นเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะ
30 จีบ
เออ 30 จีบ มันกินตาแซ่บแท้ เบิ่งไป หย่ำ หย่ำก๊อบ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 ดังเลย
อันนี้คือมาลัยมือนะคะนี่ ห้อยมาลัยมือ ตอนแรกมันก็จะทำอุบะแบบนี้ก่อนนะคะ นี่อุบะ อุบะ มันก็มาห้อยตัวตรงนี้ ตัวมาลัยมือ จักแถวยาย
15 16 นี่ล่ะ
ประมาณ 16 แถวนะคะ เริ่มต้นคือห้าแถว แล้วก็ความยาวประมาณ 16 แถว เอาจะเอาไปขายพวงละจักบาท
ส่ง 10 บาท
ฮะ
ส่ง 10 บาท
อุ้ย 10 บาทหนึ่งไหมคะพี่น้อง ขายส่งถืกแต่ไม่ได้ยังพี่น้อง
ฮะ มันไปใส่หือ นี่รถบ่ว่าหามอยู่หั่น รถมอไซค์แหม เอามันมาอยู่ในเฮือนบ่คะ อยู่มอไซค์
มอไซค์มีสองคันนี่
คันสีแหล่มีบ่ สีเขียวๆ อยู่ในเฮือน
อยู่ในเฮือนซั่นน่ะ
อยู่เฮือนหั่นล่ะ มันอาบน้ำคือนี่
อันมีสองคันอยู่ ว่าคันไปใส่เลย
นี่ค่ะ เบิ่ง ห้อยตามสถานการณ์ ห้อยตามฤดูกาลนะคะ ยามดอกไม้หลายกะมะลิค่ะ ยามบ่มีมะลิกะใส่ดอกพุด ช่วงนี้มันจะหนาว มันเลยดอกไม้มันบ่ค่อยออกเนาะ คือว่ามันเป็นนำหยัง ปีนี้มันคือบ่มีดอกไม้ ยาย
เป็นนำอากาศ
น่าอากาศเย็น
อากาศเย็นมันก็บ่ออกมันมีแต่บ่งลง
อากาศเย็น ดอกไม้ก็ จะบ่งวิธีป้องกันบ่งเฮ็ดใด
บ่ได้ฉีดแล้วฉีดแต่น้ำหมักนั่นแหละ
ฉีดน้ำหมักนะคะเพราะว่าเพิ่นพัฒนาแล้วนะคะสมัยตะกี้ก็คือ ใช้ยาฉีดฟูอิหยังก็ฮะยาแลนเดบ่ตะกี้
อย่าเล่นนี่
ทุกมื้อนี้เพิ่นใช้น้ำหมักน้ำหมักซึ่งน้ำหมักนี่ก็หมักด้วย อิหยัง
ยาสูบ ยาสูบเอ็มร้อยเหล้าขาว
หมักไว้ประมาณจักมื้อ
อาทิตย์หนึ่ง
หมักไว้อาทิตย์หนึ่งก็นำมาฉีดพ่
แม่น
น
พ่นตอน
ตรงที่
พ่น
มันเป็น
6 โมงแลง
เวลา6 โมงแลงนะคะ เพราะว่า มันจะได้ บ่ร้อนพร้อมอากาศก็บ่อันนั้นมันก็สิบ่มีการพัดลมพัดนะคะลมพัดฝอยละอองน้ำที่เราฉีดไปนะคะ นี่ค่ะวิธีขายของเพิ่น
โอ้
สองสอบบ่
เขายังเอาแล้วจะเขาจะเอาเขาไม่คือเขาเก่า
เออลืมถาม สิว่าเขาไม่นั่นบ่
เนาะไผก็สิอยากกินข้าวใหม่ตัวเจ้าไผอยากกินข้าวเก่า
มันเว้าคือว่าเสือเขาเก่าไปถามมันไหมเสือเขาไม่คือเขาเก่า
คันบ่ถูกต้อง
เออ
เอาเมื่อลำบากกว่านี้ เอาไปเอามาก
<laughs> เพราะว่าเว้าเหมือนมันเสียว่าเสือเขาเก่าว่าซั่นหามันเปลี่ยนใจเอาเขาใหม่
ไปหยังข้าวเจ้าอ่ะ
แม่น เสร็จแล้วค่ะหนึ่งพวง
นี่ค่ะ หนึ่งพวงนะคะนี่ค่ะ10 บาทเบิ่งนะคะพี่น้อง ขนาดพวงละ10 บาทเพิ่นก็ได้ เงินเด้อค่ะเด้อเศรษฐีบ้านหนองปอเพิ่นเด้อนี่สิบอกให้
ถึงจังเต็มปาก
ขายได้ก็เก็บอย่างเดียวบ่ซื้อกิน
เงี้ยบ่ เงี้ยบ่
กินก็หา
ที่ถือวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
สาธุหวา
บ่สาธุแล้วความจริงเด้อค่ะนี่บ่ได้ดราม่า
งวดสิมานี่ล่ะ ที่ถืองวดสิมานี่ล่ะ
นั่น ผู้หานั่นผู้หานั่นผู้หานั่นใส่เสื้อขาวๆอันนี้ก็ผู้เก็บค่ะนี่ผู้เก็บ
เขาเก้าว่าท่าน
นั่นว่าแล้ว นี่ว่าเขาไม่อยู่
เพิ่นน่ะขายฮอดข้าว
เอาเดี๋ยวสอบบ่
จักเราใหายมา
สอบยาว
แม่
ซื้อข้าวเปลือกบ่
แล้วมาเอามัน
อันอ่อนดีบ่นิ่มบ่ยามหุง นิ่ม ข้าเมื่อสิได้มาซื้อนำ แต่ว่าอั่น อ้อยเอามา อันนี้มาเบิ่งคุณยายละห้อยนะคะนี่ คุณยายละห้อยนะละห้อยมาลัยพวงนะคะแล้วก็จะห้อยสายเล็กน้อยเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะ แต่ว่าก็ห้อยสวยนะคะเนี่ย มื้อนี้ยายวรรณบ่ได้ห้อยยายวรรณขอถ่ายคลิปให้แฟนคลับที่สนใจ ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมได้เบิ่งกันนะคะ ยายวรรณขอเป็นผู้ถ่ายคลิปมื้อนี้ นี่ค่ะเพิ่นก็จะห้อยทีละดอกเวียน เวียนขึ้นไป เวียนขวาเวียนซ้ายแล้วแต่คนถนัดนะคะ แต่ว่าแต่ละแถว จะประมาณ5แถวแต่ความยาวของแถวน่ะก็คือความสูงเนาะ จะประมาณ3แถวนะคะ อันนี้พวงละ5บาทนะคะนี่ อันนี้พวงละ5บาท เบิ่งผู้เฒ่า ผู้เฒ่าห้อยมีความสุขคุณยายนี่บ่แม่น70เท่าใดละคุณยาย
80
พุ่นน่ะคุณยายละ80ปีแล้ว
80
เฮ็ดนาข้าวเจ้านาข้าวเหนียวนำบ่ยาย
ข้าวเจ้าเฮ็ด2 ไร่
บ่ได้จักถุงบ่นี่
ปีนี้ได้เท่าไหร่ได้20
ป้า200ก็ยังได้20อยู่
ว้ายปีกายได้39พุ่น
บ่
ปีมันได้หน่อยนึง ปีนี้ว่าแท้ได้20ถุงนี่ล่ะ
ไหนมาเบิ่งเราห้อยมาอีกแล้วนะคะ ห้อยไว้ไว้ดอก
ปีกายมันได้29ถุง เออ ปีกายได้29ถุง ปีนี้20ถุง
ลาถุงก็กินบ่หมดดอกเดือนหนึ่งถุงหนึ่งก็สิได้ถังหนึ่ง ก็กินบ่หมดอยู่แล้ว
โอ้ เบิดอยู่ได้เหลือละ2ถุงอยู่ได้ยาย
บ่กิน
เพราะว่าเพิ่นกินข้าวเจ้าหลายกว่าข้าวเหนียว
หุงกินยามแลงบ่ ข้าวเหนียวได้จักถุงหั่นปีนี้
ข้าวเหนียวได้70
ได้หลายจักไร่นา
โอ้ยก็หน้าทงใหญ่เนาะเขาแบ่งให้ปีกายมันได้100กว่าสอบพุ่นมันลดบักหลาย
ของละอองเราคือได้น้อยแท้วะ ของเรามันหญ้าหลายเนาะ ของเรามัน
ปีกายได้3อุ้มเนาะปีนี้ได้2อุ้มแหมลดเป็นอุ้ม
อันของละอองมันเดี๋ยว มันบ่ได้เฮ็ดเป็นนาอยู่ประมาณไร่ครึ่งละนอกนั้นก็เฮ็ด
หญ้าหลายว่าติ
หญ้า
อยู่นี่หญ้าบ่มีได้สงสัยข้าวอ่อนมันเป็นโรคแหมปีนี้
มันหลายๆบ่
ไป50ถัง50ถุง หน้าต่างหาอะไร
ห้า มันหน่อยได้หน่อยตัวน่ะ
น้อยวะ
หน่อย
50ถุงเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วเอาไปขายนำว่าซั่นว่า
โอ้ไปขายมันก็สิแม่นอยู่แล้วก็ไปขายก็สิบ่10กว่าพุ่นบ่
เออขายให้ค่าสีข้าว
เกี่ยวเขา
รถเกี่ยวจักบาทบ่เนี่ย
ค่ารถเกี่ยวหาไร่ค่ะไร่ละ800ก็ 4-5,000
8 8 5 40
4,000 ของเฮาบ้านเขากำลังเก็บอยู่ บักหยอ
อาจารย์ที่ให้เบิ่ง พวงนี่แหละค่ะเดี๋ยววันจะขอปิดคลิปนะคะ พวงนี่พวงสุดท้ายนะคะ ว่า นี่ สำหรับผู้ที่ห้อยเป็นเบิ่งแป๊บเดียวนะคะนะสำหรับ ยายวันก็ห้อยเป็นอยู่แต่ว่าบ่คล่องปานเพิ่นดอก เพิ่นห้อยทุกมื้อทุกศีลยายวันนั่น ศีลละเทื่อก็บ่พอค่ะ ค่ะหลังจากเพิ่นห้อยแล้วเพิ่นก็สิ มาตัดขามันออกนะคะเพราะว่า ขามันยาวมันก็เฮ็ดให้ บ่สวยงามนะคะ
เอ้ย บักนิ้วมาก เงี้ยเงี้ย
เขาก็สิยากแต่เขาเลยเอามา
เข้าไปเที่ยวมาบ่แม่นบ่
เราเที่ยวอันบิ๊กซี
วันลูกอันอีอ้อมบ่ อีอันบ่
นี่ค่ะเสร็จแล้วก็โอ้ดึงเลยค่ะดึงเลยคุณนะ นี่อ่ะยาย เฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะเรามานำมาเสียบ ใส่ตูดนะคะเพื่อนี่ค่ะเดี๋ยว อย่าฝ่าอย่าเร็วไหลแน่ดึงเข้าใส่ค่ะ บางๆที่เขาเตรียมไว้ค่ะนะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็สิเพิ่นก็เฮ็ดอีกอันอุบะอีกขาหนึ่งมาใส่ ได้เงิน10 บาทค่ะพี่น้องกว่าสิได้เงิน10 บาทของ นี่ แต่คนไทยเฮาขยันไม่ย่อท้อค่ะสำหรับคลิปนี้ยายวันก็ขอจบคลิปนี้ไว้สักก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เบิ่งอันผู้ห้อยนะคะนี่คือผู้ห้อย
เดี๋ยวเบิ่งนะบ่อ้อย
<laughs> ผู้ห้อยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ